ค่ะขออนุญาตถามสองคำถามติดกันนะคะ
อ้าว อ้าว
ในเมื่อทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไป แล้วก็ปฏิบัติธรรมก็ต้องน้ำตานองหน้า ผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นเห็นธรรม ทุกข์อริยสัจอีก มีแต่ทุกข์ทุกข์ทุกข์
โอ้ท่องได้หมดคำสอนพระพุทธเจ้าท่องมาได้หมด
แล้วทำยังไงถึงจะสร้างฉันทะในการปฏิบัติธรรมได้ในเมื่อมันมีแต่ทุกข์เต็มไปหมด แล้วก็คำถามที่สองต่อเนื่องค่ะ เวลา อยู่วัด เราเกิดอารมณ์สุขสำราญเบิกบานใจ เราจะแยกได้ไงว่าเนี่ยเป็นสุขคลิกะมีกิเลส เป็นฉันทะ หรือว่ามันเป็นสุขติดแป้นที่มันต้องไปเคลื่อนอะไรให้ทุกข์เพิ่ม ปฏิบัติเพิ่มค่ะท่าน เท่านี้ค่ะ
โอ้โหก็ต้องเรียนรู้ตอบอันหลังนี่ก่อน ก็ต้องเรียนรู้อาการของจิต อาการของจิตเราว่าเอออย่างนี้เราเสพสุข เสพสุขอารมณ์อย่างนี้ อาจจะเป็นสุขโดยระดับสุขลิกะ สุขที่มันเป็นเรื่องกิเลส หยาบๆเลยกิเลสชัดๆสุขลิกะมันทุกสุข หรือว่าสุขอย่างสงบอุปสโมสุข สุขมันเออมันก็สบายสบายสงบสงบมันก็ยังไม่ถึงกับขนาดเสพ อย่างนี้เป็นต้น ก็ต้องอ่านอาการที่ถามไปแต่ละคำแต่ละคำมันจะมีคำเยอะแยะละเอียดละออในภาษาบาลีที่ท่านระบุพยานสภาวะพวกนี้ไว้ แล้วก็ต้องเข้าใจคำเหล่านั้นความหมายของคำเหล่านั้นแล้วก็อ่านอาการเหล่านั้นได้ถามว่ายังไงคุณก็ต้องเข้าใจแต่ละพวกนั้นซะก่อน จะให้อาตมาอธิบายไปทั้งหมดทุกคำ ไม่ไหวหรอกและไม่แต่ละคำก็อธิบายไม่ง่าย นะ อธิบายไม่ง่ายแต่เราจะพอเข้าใจ ศึกษาของจริงมาถามโดยภาษานี่อธิบายยังไงก็ไม่ค่อยตรง อธิบายยังไงก็ไม่ค่อยตรงเพราะแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน จะรับรู้สึกว่าไม่เหมือนกัน นะ ต้องการรส ต้องการสวยต้องการ ไพเราะ ต้องการอร่อยอย่างเงี้ย เกณฑ์ของเรา ไม่ได้เหมือนกับเกณฑ์ของใครๆมันไม่ตรงกันหรอก อาจจะใกล้เคียงกันมากเลยนะแหมนี่บอกอร่อยเหมือนกันว่างั้นนะ แต่ไม่ตรงกันหรอก อร่อยเหมือนกันก็ไม่ตรงกันทีเดียวหรอกอย่างนี้เป็นต้นซึ่งละเอียดละออมากสรุปแล้วอย่าไปคิดกับคนอื่นเราคิดตัวเราเองแล้วก็กำหนดสิ่งเหล่านี้เอง ง่ายๆก็คือ ความหมายของพระพุทธเจ้านั้น ที่พูดมาว่ามีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไป ทุกข์จริงๆก็คือสุขสุขจริงๆก็คือทุกข์ ที่มันเป็นเพียงคนละลักษณะที่ให้เรารู้สึก สุขกับทุกข์นี่เป็นคนละลักษณะให้เรารู้สึก จริงๆแล้ว เราจะสัมผัสอะไรในโลกเนี่ย ทุกคนเลยไม่ว่าคนไทยจีนแขกฝรั่ง สัมผัสอะไรเหมือนกันหมด สัมผัสรูป รูปอันนี้เช่น นิ้วมือ ก็เหมือนกันน่ะ อ้าวใครจะดูนิ้วมือนี่นิ้วมืออาตมา ใครมาสัมผัสนิ้วมืออาตมาแจ็คไทยฝรั่งแขกก็เห็นเหมือนกันหมดเลยใช่ไหม แต่ คนนี้บอกเออนิ้วมือคนนี้ก็แล้วแต่เขาจะคิดไป นิ้วมือคนนี้งอนิ้วมือคนนี้ขาวนิ้วมือคนนี้ดำนิ้วมือคนนี้สวยนิ้วมือคนนี้ไม่สวยอะไรก็แล้วแต่ไปได้ไม่รู้กี่แง่กี่ประเด็น นะ มันก็ตัวใครตัวมัน แล้วในประเด็นต่างๆนั่นแหละซ้อนลงไปแล้วคุณคิดในแง่อย่างนั้นคุณชอบหรือไม่ชอบ สุขหรือไม่สุข ชอบใจหรือไม่ชอบใจ และสุขหรือไม่สุข มันก็จิตวิญญาณกำหนดทั้งนั้น เพราะฉะนั้นสรุปแล้วเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมีแต่ทุกข์ เพราะศาสนาพุทธให้เรียนรู้เหตุแห่งทุกข์ ถ้าดับเหตุแห่งทุกข์หมด คนผู้นี้ก็ไม่มีทุกข์ เมื่อคนผู้นี้ไม่มีทุกข์คนผู้นี้ก็ไม่มีสุข มีแต่ความสงบใจ อาการกลางๆอาการนี้จึงเป็นอาการที่ ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิ ต้องรู้ได้โดยตนเอง นะผู้ใดทำอาการไม่ทุกข์ไม่สุขได้เป็นอุเบกขาหรือไม่ทุกข์ไม่สุข ถาวร อรหันต์ เท่านี้เองอรหันต์ไม่ยากเลย เท่านี้เองจบเลย เอาจริง แล้วคนที่เป็นอรหันต์เนี่ยอยู่กับโลกเขาก็ปรุงกับโลกเขาจึงปรุงกับโลกอยู่กับโลกอย่างสุขสำราญเบิกบานใจหรืออภิปโมทยังจิตตังอยู่ตลอดเวลา อ่าอย่างอาตมาไหมโอ้โห สบายเบิกบานร่าเริงตลอดเวลาไม่อาตมาไม่เห็นมีโศกมีเศร้าอะไรไม่รู้จะโศกเศร้าไปทำไมให้มันโง่ คนที่ตัวเองโศกตัวเองเศร้าตัวเองทำเองนะ โง่แต่ชักเลย แล้วก็เบิกบานร่าเริงไปถ้ามันเบิกบานร่าเริงมากมันเริดเริด แล้วมันก็ไปติดรถ มันจะต้องได้อย่างนั้นถ้าไม่ได้อย่างนั้นก็โอ้โหตัวเองก็จะเศร้าเหมือนกัน เพราะงั้นมันก็เลยกลายเป็นติดก็ไม่เอา เราก็รู้ว่าเอออย่างนี้ก็เบิกบานร่าเริงแล้วอย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าจะต้องได้อย่างนี้เสมอ มันมีทำก็ทำอย่างนี้ทำแล้วก็วางได้อย่างนี้ก็ช่างไม่ได้อย่างนี้ก็ช่าง แต่ อย่างเศร้าโศกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะเราไม่มีเลย ถ้าเราเข้าใจได้ลักษณะโศก ปริปริ โศกปริเทวะเป็นยังไง นะ ทุกขะเป็นยังไงโทมนัสเป็นยังไง อุปายาสะเป็นยังไง อาการสภาพของคำสี่ห้าคำนี้ และมันไม่มีในจิตของเราเลยผู้นั้นแหละพ้นอวิชชา ตั้งแต่ปฏิสมุปบาททั้งสายเลย เพราะฉะนั้นผู้นี้ก็สังขารก็เป็นสังขารที่สบายว่างเบา วิญญาณก็เป็นวิญญาณสะอาดบริสุทธิ์ นามรูปก็เป็นธรรมะสองที่เข้าใจทุกเวลาที่จะเกิดภาวะเทวะ เป็นเทวะระดับพรหมสูงสุดเลย นะ เรียกว่า เทโทมนัสไม่มีทุกข์ไม่มีโทมนัสไม่มี ไม่มีเวลาจะสัมผัสเวลาจะมีอายตนะมีอะไรขึ้นมา ตัณหาไม่มีอุปทานไม่มีภพไม่มีชาติไม่มี โสกะไม่มีปริเทวะไม่มีทุกขะโทมนัสไม่มีอุปายาสะไม่มี อ่าอาตมาพูดได้เพราะอาตมา ไม่มีอย่างที่ว่านี้ทั้งหมดเลยชัดเจนในพวกนี้ต่างๆในปฏิจจสมุปบาททั้งหมด นะที่พูดที่พูดด้วยสภาวะไม่ได้พูดโดยพยัญชนะ บัญญัติเท่านั้น นะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ บรรลุได้เป็นได้นะพยายามศึกษาดีๆแล้วพวกเราจะเข้าใจความจริง พวกเราเนี่ยมีสิทธิ์เป็นอรหันต์ฟังอาตมาไปเรื่อยๆปฏิบัติจริงๆมีสิทธิ์เป็นอรหันต์ นะมันอาจจะเป็นอรหันต์ไม่ละเอียดละออ เท่าที่อาตมาเป็นก็แน่นอน มันต้องสั่งสมมันต้องมีความชำนาญมันต้องมี มุทุ ภูเตกัมมนิเยต่างๆมันต้องมีฐาน อุเบกขาห้าอุเบกขาองค์ห้าปริสุทธาปริโยธาตามุทุกัมมัญญาปภัสรา ซึ่งเป็นเรื่องลึกซึ้ง จิตมันสะอาดบริสุทธิ์ตลอดเวลา ปริโยธาตาแม้จะมีเหตุปัจจัยกระทบสัมผัสอย่างโน้นอย่างนี้มันก็สะอาดอยู่อย่างเดิม มุทุ มันจิตไวๆมาก จิตของเราไม่มีการไป ไปตกต่ำไปเปลี่ยนแปลง ให้ไปเป็น สิ่งที่มันมีทุกข์มีโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะไม่มีแล้ว นะมุทุภูเตกัมมนิเย นะว่า มุทุกัมมัญญา ก็มีจิตที่จะทำกรรมทุกอย่างด้วยอัญญาด้วยปัญญาทำกรรมได้อย่าง ดีเป็นกรรมที่เหมาะที่ควรที่ประเสริฐตลอดเวลา และตลอดตลอดการยืนยงอยู่ก็คือจิตประภัสสรจิตผ่องแผ้วใสสะอาดอยู่อย่างนั้นตลอดกาลไม่มีขุ่นไม่มีหมองไม่มีมัวไม่มีหม่นอะไรเลย สุดยอดเลย พูดแล้วก็โอ้โห นึกถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านี่มีทฤษฎีให้เราปฏิบัติได้อันนี้อาตมาบอกตรงๆเลยอาตมามีจิต ลักษณะนี้ อยากได้มั่งไหมเล่าอยากทำได้ไหม ศึกษาฝึกฝนเอาดีๆได้เป็นของที่ศึกษาฝึกฝนเอาได้ไม่มีใครเป็นเจ้าของหรอกเราทำได้เองทุกคน นะฝึกได้ทำให้ถึงได้นะ